วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
E-news by daradaily กับกุ๊กไก่และพี่จ้านะครับ
ใช่แล้วนั่นเองนะคะแน่นอนเลยค่ะว่ารายการของเราเป็นวาไรตี้สุดแซ่บแซ่บที่จะมาอัปเดตข่าววงการบันเทิงนะคะ ต่างๆ มากมายเลยทั้งบันเทิงไทย แล้วก็บันเทิงต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ขอระบายก่อนขอระบายก่อนเอาปากกาและพู่กันมา
อ่ะ เอาเลย
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นวันนี้มันเป็นวันมหาวิปโยค
คือวันนี้เนี่ยถ้าเกิดตั้งแต่ในช่วงเช้าทุกคนนะคะ ที่นอนอยู่บนเตียงก็จะรู้สึกอุ๊ยสบายจังเลยแต่
เตียงบ้าเลยล่ะออกมาทำงานแต่เช้ารถติดทั้งวัน
ใช่คือออกจากบ้านตอนประมาณ8-9 โมงเช้าตายแล้วน้ำท่วมตอนแรกคิดว่าตัวเองเนี่ยจะไม่นั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้ว
โอ้ ครับ
จะเรียกเจ็ตสกีนะคะ ส่วนตัวออกมาเลยค่ะคุณขา
โอ้โหพี่ว่าพายเรือหางยาวดีกว่า
คือแบบว่าน้ำท่วมกันสุดฤทธิ์มากเลย
ฝนตกตั้งแต่ตี 4จนถึง10 โมงเช้า
ค่ะ
เอาบ้านน้ำท่วมเหรอ
มันน้ำท่วม
ว้าย
ทำไม
โอ้บ้านพี่ไม่บ้านพี่ไม่
เขาก็ท่วมมันทั่วไปละพี่
เอาเหรอ
โอ้เยอะแยะเต็มหมดวันนี้นะคะใครที่เจอกับอุปสรรคอะไรมามากหรือว่าอยากจะแบบมาแชร์เรื่องอะไรกันนะคะส่ง SMS มาเล่ากันหน่อยละกันค่ะ 4221839 นั่นเองนะคะ
อยากรู้ว่าตรงไหนตอนนี้มันยังท่วมอยู่อ่ะอยากรู้จะได้ไม่ไปไง
เชื่อไหมว่า
ส่งมา
ต้องรถติดตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำนั่นแหละติดกันยาวๆเลยนั่นเองนะ
คืนนี้แหละพี่ไปเป็นกรรมการดูนมสาวแม็กซิม
นิสัยเสีย ขอให้รถติดไปทำงานไม่ทัน
แก้เครียดแก้เครียดเรามาดูนมกัน
มาเริ่มต้นกันที่ ข่าวแรกกันดีกว่าข่าวแรกนี่ก็ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะ
ถู กต้องนะครับนี่เป็นข่าวของสาวไฮโซนะครับหนูแหวนแหวนนั่นเองนะซึ่งมีข่าวยังเลิกรานะครับกับพี่แดนเหตระกูล
ค่ะ ใช้ได้ไหม
นะครับแถมตอนนี้เนี่ยยังมี หนุ่มเรนนะครับซูเปอร์สตาร์จากเกาหลีเนี่ยมาพัวพันอีกด้วย
ใช่แล้วเองนะคะล่าสุดค่ะพี่เพชรจ้าค่ะเรนค่ะบินมาร่วมงานคอนเสิร์ตในประเทศไทยนะคะ
จ้า
ทุกคนค่ะก็เลยจับตามองเลยค่ะ
จับตา
มองเลยค่ะเขาตัดภาพไป
ครับ
<laughs> จับตามอง
มา เสร็จเลย
ว่าเอ๊ะเรนเนี่ยนะมาเนี่ยตั้งใจที่จะมาเขาเรียกนะสร้างสัมพันธภาพให้สนิท
มาซ้ำเหรอ
มาสร้างสัมพันธภาพให้สนิทแนบแน่นมากขึ้นหรือเปล่ากับแหวนแหวนเองเพราะว่าก็มีข่าวว่าพัวพันเป็นมือที่สาม
อ๋อ ตกใจว่ะ ก็มาซ้ำพลาดไง
สร้างสัมพันธ์โอ้ยถูกไม่ถูกแล้ว
<laughs> มาซ้ำพลาด
ปะเดี๋ยวเรานะคะไปคุยกับแหวนแหวนหน่อยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะเจอกับหนุ่มเรนกิ๊กกิ้วแค่ไหนแล้วอ่ะ
เจอค่ะเพราะว่าก็ทำงานในฐานะตัวแทนของเมืองพัทยาคอยดูแลต้อนรับอะไรอย่างนี้ก็ดีสนุกดีค่ะที่จริง plan ว่าวันอาทิตย์เราเสร็จงานแล้วก็จะไปเที่ยวเกาะล้านแต่ว่าคลื่นทะเลอ่าวไทยเนี่ยสูงมากไม่อยากพาพี่เรนไปตายหรือไปเป็นอะไรนะเพราะว่าจะรับผิดชอบไม่ไหวก็เลยไม่ไปดีกว่าก็นั่งดูชายหาดไปแล้วกันนะอะไรอย่างงี้
ที่ได้เจอกับเรนนี่ได้บอกไหมว่าเขามีข่าวเป็นมือที่สามของเรากับคู่เราด้วยได้เล่าให้เขาฟังถึงเรื่องนี้ไหม
ไม่ได้เล่านะประมาณเดี๋ยวก็จะแบบเหวออะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ถ้ามีใครบอกก็คงจะแบบเล่าให้เขาเข้าใจว่าเนี่ยเพราะว่ายูจะมาช่วงนี้พอดีก็เลยแบบเป็นข่าวแบบนี้แต่ แต่ว่าจริงๆตัวเรก็ไม่ค่อยสนใจอะกับข่าวอะไรพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันก็เหมือนแบบจับประเด็นนะแล้วเป็นความบังเอิญมากกว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน
มีแบบได้พูดคุยกับ
ยังได้คุยกันอยู่ไหม
อดีตของเรา
ได้เริ่มพูดคุยบ้างนิดหน่อยเลยค่ะแต่ว่าก็ให้ทิ้งช่วงห่างกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวอย่างที่ว่าเดี๋ยวจะโอ๊ยหันไปเก่าพูดหรือแบบอะไรอย่างนี้ใจอ่อนอะไรอย่างนี้คือเราก็ต้องมั่นคงกับความรู้สึกตัวเองทั้งคู่
มันเป็นไปได้ไหมคะหนูแหวนที่จะกลับมาเหมือนเดิม
ตอนนี้ไม่มองเลยเพราะว่าอยากจะ คืออยู่ให้มั่นคงด้วยตัวเองก่อนอะไรอย่างนี้
อ่ะ
อ๋อ
หนูแหวนแหวนเขาบอกแล้วมือที่สองมือที่สามไม่มี พาพี่เลนไปเที่ยวทะเลยังกลัวพาพี่เลนไปตายเลย
ใช่เดี๋ยวนะอยากรู้จังเลยว่าเรนเนี่ยเขามาเจอแหวนแหวนเนี่ยเขาจำกันได้ปะ
จำได้สิแหมเขาเคยเป็นแบบว่า ambassador คอยดูแลเรน
ก็รู้เออก็มีการเปลี่ยนแปลงไงเขาก็จะแบบว่าเออแบบ you are beautiful ขึ้นนะอะไรอย่างงี้
อ๋อ ไม่เขาไปเกาหลีด้วยเขาไปบ่อย
เขาอาจจะไปเจอกันที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มีไปเจอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปกินคิสปี้ครีมกันที่นู่น
ต่อต่อต่อดีกว่ามาข่าวกันต่อไปกันดีกว่า
ดีครับเข้าข่าวหนึ่งคนนี้นะครับเป็นข่าวอยู่เรื่อยนะครับตั้งแต่เป็นข่าวกับพี่ชา
ค่ะ
มดดำนะครับ
ค่ะ
คชานิโกอะไรเนี่ยนะครับนะ
นิสัยเสียแต่พอพี่มดดำ
อ๋อคชาพยาเก
ไปว่าเขา
ผมไม่ได้ว่าพี่หนุ่มกรรชัยเขาเรียกอย่างนี้
แล้วไปเรียกตามทำไมล่ะทำไมนี่เรากำลังพูดถึงใครเนี่ย
พี่กิตศรีภูมิเศรษฐ์นั่นเองนะครับพี่ปลิงปากหวาน
อ่า อืม
ล่าสุดนี้นะครับมีภาพถ่ายสวีทหวานแหววนอนอยู่บนเตียงกับสาวครีม
โอ้ยครีมเปซินี
น้องครีมเปรมศินีถูก
ตายแล้วนอนบนเตียงด้วย
เอานอนบนเตียงถ่ายรูปแชะโชะโชะแชะกันเลยโชะแชะกัน
ไม่ธรรมดาค่ะคุณขา คือถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายภาพมาสิ
ถ่ายรูปมันจะแชะแชะแชะไม่มีโชว์
เมื่อกี้นั่นก็
ฮะ
สัมภาษณ์ไปที <laughs> ที่เป็นโชะแชะแชะโชะ
สัมภาษณ์โอ้ ย ดูนะเขามีรูปหลุดมาเลยเหรอว่าอยู่บนเตียงเหรอบนเตียงเลยเหรอน่ากลัวนะพี่
ใช่ ทุก ไม่มันจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นรูปน้องครีมเนี่ยนอนอยู่บนเตียงเงี้ย
เป็นไงไหม อ่ะแล้วพี่กิตทำอย่างนี้
ไม่ใช่พี่กิตก็เสนอหน้ายื่นออกมาตรงนี้
โอ๊ยตายแล้วอ่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปอย่างนี้
อาจารย์จ้าเออเก๋เก๋เก๋
อย่างนี้เอามาเนี่ยแล้วก็เห็นหมอนเห็นเหมินอะไรอย่างนี้
ทุกคนก็เลยบอกเอ๊ะก่อนหน้านั้นเป็นยังไงหรือว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงใช่ไหม
ก็คือไปสัมภาษณ์พี่กิตพี่กิตบอกว่ามันไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วไปอยู่บนเตียงเขาได้ยังไง
โอ้ยอ่ะถ้าอย่างนั้นเราไปฟังครีมกันดีกว่า
เรามีคลิปเสียง
เป็นไงเรามีคลิปเสียงมาให้ฟังกันนะคะ
เสียวมากเลย
คลิปเสียงไม่ใช่คลิปเสียงคลิปเสียงไปฟังกันค่ะ
ไม่ใช่ภาพเก่าค่ะภาพเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วค่ะพอดีไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
มีใครบ้าง
มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีจอยเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็มีพี่กรีดไป คือพี่เครื่องนอนเก่ามาก คือเหมือนจะนอนเสื่ออยู่แล้ว คือแบบว่า แล้วก็ไม่ได้นอนสองคนคือก็แบบมีเพื่อนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ คือมันเล่นกัน เพราะว่าคือก็เห็นรูปมาใหม่ แล้วก็เหมือนลองกล้องกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วคงแบบไปลงใน Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะจริงๆมันไม่มีอะไรเลย จริงๆรูปคู่ก็มีนะคะ จริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะ
แต่ก็คือชวนไปเที่ยวกัน
ชวนไป
พี่กิจไปเที่ยว
พี่กิจเขาคือเหมือนเขามีธุระต้องไปอยู่แล้วอะค่ะที่ซีมิลันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอดีว่าเหมือนคุณพ่อรู้จักอะไรเงี้ย ก็เลยแบบชวนกันไปก็เลยไปด้วยกันนะคะ
มีข่าวว่าสนิทกันในฐานะ
พี่น้องค่ะไม่มีชู้สาวค่ะ
ชู้สาว
พี่น้องค่ะ บอกแล้วค่ะว่าเลือกค่ะ ไม่เอาค่ะ ไม่คือ รู้จักกันมากเกินไปอะค่ะค่ะไม่ลุ้นเลยไม่ต้องลุ้นเลยค่ะไม่ได้เลยค่ะ ไม่ใช่สเปคเขาค่ะเขาชอบแบบฝรั่งฝรั่งค่ะ
คือครีมเนี่ยบอกว่าไปกับที่บ้าน
หรอ
แล้วพอดีพี่กิตเนี่ยเขาก็มาของเขาอยู่แล้วมาทำธุระที่ซิมิลัน
สงสัยจะไปไอ้นี่มั้ง
เปียแชร์เปียแชร์แหละ
ไปเก็บค่าแชร์
เออ
แต่ชอบที่สุดนะพี่คะเป็นภาพเก่าแล้วเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
เออ
มันเก่าตรงไหนเนาะ2
อ๋อ
อาทิตย์เนี่ย
ยังใหม่ยังสดอยู่เลยเป็น
ที่สำคัญบอกที่เห็นเนี่ยเป็นธรรมดานะเพราะมีรูปถ่ายคู่กันด้วย
เออ เออแรง
มันแรงพี่โต้งนี่แหละค่ะคุณขาแต่ความสัมพันธ์ของเขาจะเป็นยังไงเนี่ยเขาก็บอกว่าสำหรับคุณครีมนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่สเปคคุณกฤษนะเพราะว่าสเปคของคุณกฤษเนี่ยต้องเป็นแบบออกแนวฝรั่งฝรั่งหน่อย
ถูก เอ้ยแต่น้องคิมมันก็ออกฝรั่งเหมือนกัน
ยังไงอะสูงใหญ่ใช่ปะ
ใหญ่ใหญ่
ตัวใช่ปะ
ใหญ่เลยเมื่อกี้เราเห็นภาพตอนใส่ชุด
ตัวสูงใหญ่รูปร่างคล้ายฝรั่ง
ก็ใหญ่ไงใช่
ไม่แต่มันคิดดูสิว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นกับพี่สุยใช่ไหมที่คบหากับพี่สุยอย่างเงี้ยพี่สุย
พี่สุยก็ใหญ่ไง
หมวย
หมวยใหญ่ไง
โอ้ไม่เอาละมาอีกหนึ่งข่าวกันดีกว่านะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปร่วมสนุกกันด้วย
ถูกต้องครับจะเป็นกิจกรรมอะไรจากทางดาราเดลี่นั้นไปดูกันเลยดีกว่า
ระเบิดความมัน ความแม่นของนักทอยแกะ ดาราเดลี่ and Sony Music Bowling Charity วันพุธที่ 30 มีนาคมนี้ รวมก๊วนประชันฝีมือการโยนโบว์ลิ่งกับกลุ่มศิลปินโซนี่มิวสิกนำทีมโดย โตศักดิ์สิทธิ์ ซิงคูล่า รับสมัครวันนี้ถึงวันที่ 24 มีนาคม ประกาศชื่อผู้เข้าร่วมกิจกรรมทาง www.daradaily.com ในวันที่ 25 มีนาคมนี้ รายได้จากการสมัครเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด มอบให้กับมูลนิธิบ้านบางแค ร่วมสนับสนุนโดย
สนใจไหมเล่นเป็นปะเนี่ยโบว์ลิ่งอ่ะ
โอ้ ยพี่ดูแขนหนูดูแขนหนูนี
โอ้ โห
่
เล่นอีกนิดนึงแขนใหญ่เท่าลูกโบว์ลิ่งอะไรเราอ่ะ
แรงกุ๊กไก่นี่ไม่อยากจะบอกนะคะว่าเล่นไม่เป็นค่ะคือดูแขนหนูแขนเนี่ยคือล้างท่อตลอดต้องมีหนุ่มๆมาคอยประกบข้างแล้วก็เล่นไปด้วยกัน
อ๋อ ใช่พี่เป็นคนหนึ่งอ่ะ
เล่นไปด้วยกัน
ชอบล้างท่อ
เหรอ
อยู่บ้านเวลาไม่มีอะไรทำพี่ก็เข้าห้องน้ำไปล้างท่อ
เอาเป็นว่าไงนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้ติดตามกันให้ดีแล้วกันนะคะต้องขอขอบคุณ
ท่อพี่ใหญ่มากเลยนะ
เรื่องของพี่ค่ะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ค่ะรักยกกำลังสอง โครงการทำดีทุกวันจากที่ทาค่ะวิทยาศาสตร์คลินิกนั่นเองนะคะทำให้กิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเอง
โอ้โหพูดถึงเรื่องท่อแต่เป็นเขินอายกัน
ก็เดี๋ยวเราให้พี่เพชรจ้า
ตะกักเลยนะ
ไปล้างก่อนละกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวกันต่อเลยนะคะ
พี่ไม่ล้างนอกสถานที่
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก